สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากที่กฎกระทรวงการขออนุญาตและการอนุญาตผลิต นำเข้า ส่งออก จำหน่าย หรือมีไว้ครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท ห้า เฉพาะกัญชง Hemp พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ออกมามีผลใช้บังคับแล้ว โดยทุกภาคส่วน ทั้งเกษตรกร ภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไป สามารถขออนุญาตปลูกได้ โดยวันนี้ Cann Society ขอมาอัปเดตรายละเอียดการจัดเตรียมสถานที่ปลูกกัญชงกันครับ การจัดเตรียมสถานที่ปลูกกัญชง โดยสถานที่ขอรับอนุญาตปลูกกัญชง จะต้องผ่านการตรวจสอบจากพนักงานเจ้าหน้าที่ และสถานที่จะต้องเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ ในเรื่องการกำหนดมาตรฐานสถานที่ และระบบการควบคุมการปลูกกัญชง Hemp พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีข้อกำหนดหลักตามประกาศ ประกอบด้วย ข้อกำหนดด้านสถานที่ ในด้านรูปแบบของสถานที่ปลูก และในด้านการจัดเตรียมพื้นที่ปลูก ข้อกำหนดด้านการรักษาความปลอดภัย และข้อกำหนดด้านการควบคุมการปลูก สำหรับข้อกำหนดด้านสถานที่ ทางด้านรูปแบบของสถานที่ปลูก รูปแบบที่หนึ่ง การปลูกในระบบเปิด outdoor คือการปลูกแบบแปลง ปลูกกลางแจ้ง รูปแบบที่สอง การปลูกในระบบกึ่งเปิด Greenhouse คือการปลูกในโรงเรือนโดยใช้แสงจากธรรมชาติ หรือแสงจากหลอดไฟเทียม และอาจมีการควบคุมสภาพแวดล้อมในการปลูกอื่นๆร่วมด้วย รูปแบบที่สาม การปลูกในระบบปิด Indoor คือการปลูกในสถานที่ปิดที่มีการควบคุมสภาพแวดล้อมในการปลูก เช่น แสง อุณหภูมิ ความชื้น การหมุนเวียนของอากาศ ปริมาณก๊าซออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งการเลือกรูปแบบการปลูกควรสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การปลูก เช่น กรณีการปลูกกัญชง เพื่อนำช่อดอกไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ควรใช้รูปแบบการปลูกที่มีการควบคุมคุณภาพ และปริมาณสารสำคัญในช่อดอก มีระบบที่ป้องกันแมลงศัตรูพืช โรคพืช และมีวิธีการที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนทางสายพันธุ์ ข้อกำหนดด้านสถานที่ ทางด้านการจัดเตรียมพื้นที่ปลูก หนึ่ง โดยพื้นที่ปลูกต้องระบุแผนที่ แสดงที่ตั้ง แสดงสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เส้นทางการเข้าถึงพื้นที่ปลูก รวมถึงพิกัดของสถานที่ ในส่วนของพิกัดสถานที่ต้องมีการตรวจสอบพิกัดสถานที่ จี พี เอส ของพื้นที่เพาะปลูก ให้สอดคล้องกับใบคำขอรับอนุญาต ตรวจสอบโดยใช้แอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ เช่น แอปพลิเคชัน Handy จี พี เอส ตรวจเช็คพิกัดทวนอีกครั้งหลังจากได้พิกัดจาก Handy จี พี เอส บน Google Map ว่าตำแหน่งถูกต้องตรงกัน สอง ในส่วนพื้นที่ปลูก จะต้องจัดให้มีแนวเขตพื้นที่ปลูกที่เห็นได้ชัด โดยกำหนดบริเวณพื้นที่ปลูกที่ชัดเจน และต้องแยกจากการปลูกพืชชนิดอื่นให้เป็นสัดส่วนชัดเจน หากเป็นพื้นที่ที่ขนาดไม่ใหญ่มาก แสดงแนวเขตพื้นที่ปลูกโดยการสร้างรั้วโดยรอบพื้นที่ แต่หากเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ สามารถแสดงแนวเขตพื้นที่ปลูก โดยการใช้คันดินกั้นโดยรอบพื้นที่ ในกรณีปลูกระบบปิด หรือระบบกึ่งเปิด ให้แสดงแบบแปลนพื้นที่ปลูก และภาพถ่ายบริเวณภายนอก รวมถึงบริเวณภายในอาคาร หรือโรงเรือน สำหรับในกรณีปลูกในระบบเปิด ให้แสดงแบบแปลนพื้นที่ปลูก ภาพถ่ายแปลงปลูก และบริเวณโดยรอบ เพื่อใช้ประกอบการขออนุญาตและการตรวจสอบ ข้อกำหนดด้านการรักษาความปลอดภัย จัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในบริเวณพื้นที่ปลูก และครอบคลุมบริเวณที่มีการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ หรือกัญชงหลังจากที่ดำเนินการเก็บเกี่ยวแล้ว และให้ทำการแยกเก็บกัญชงเป็นสัดส่วน ไม่ปะปนกับวัตถุอื่น เช่น ตู้เก็บ หรือกล่องที่มีกุญแจล็อกเพื่อป้องกันการเข้าถึงได้ มาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติม สำหรับกรณีปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากใบ เปลือก ลำต้น เส้นใย กิ่งก้าน และราก ในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรม การศึกษา วิเคราะห์ วิจัย หรือปรับปรุงพันธุ์ ที่พื้นที่ปลูกตั้งอยู่ในเขตชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว สถานศึกษา และกรณีปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากเมล็ด และช่อดอก เพื่อศึกษา วิเคราะห์ วิจัย หรือปรับปรุงพันธุ์ ที่พื้นที่ปลูกตั้งอยู่ในเขตชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว สถานศึกษา หรือปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์ หรืออุตสาหกรรมทางการแพทย์ ต้องมีระบบการป้องกันเข้าถึงจากบุคคลภายนอก เช่น รั้วลวดหนาม และจำกัดประตูทางเข้าออกพื้นที่ นอกจากนี้ กรณีปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากเมล็ดและช่อดอก ในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรมทางการแพทย์ การศึกษา วิเคราะห์ วิจัย หรือปรับปรุงพันธุ์ จะต้องกำหนดบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าออกพื้นที่ปลูก และผู้รับผิดชอบเฉพาะควบคุมขั้นตอนต่างๆ เช่น การปลูก การเก็บเกี่ยว การขนส่ง การทำลาย โดยได้รับมอบหมายจากผู้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อกำหนดด้านการควบคุมการปลูก สำหรับการปลูกเพื่อนำไปใช้ทางการแพทย์ และผลิตภัณฑ์สุขภาพ ต้องมีการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานการเกษตร การวิเคราะห์คุณภาพของดินและน้ำ รวมไปถึงการตรวจวิเคราะห์เพื่อหาสารปนเปื้อน ยาฆ่าแมลง เชื้อรา โลหะหนัก หรือสารอื่นๆในกัญชง นอกจากนี้ต้องจัดให้มีระบบติดตามจากต้นทางสู่ปลายทาง และสามารถตรวจสอบย้อนกลับเพื่อควบคุมและกำกับดูแลให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาต และทั้งหมดนี้คือหลักการหลักๆในการเตรียมความพร้อมในการเตรียมสถานที่ปลูกกัญชง ผู้ที่สนใจในการขออนุญาตปลูกกัญชง ต้องทำการเรียนรู้และเข้าใจในข้อกำหนดต่างๆ พร้อมทั้งเตรียมพร้อมในการเตรียมสถานที่อย่างถูกต้อง เพื่อให้เกิดการดำเนินการที่ถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามช่องทางต่างๆ ทางโซเชียลมีเดียของ Cann Society กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ